ตำนานเว่ยอู่เซียน ผู้ถูกกล่าวหาว่าเป็นมาร ในโลกที่ยุทธภพแบ่งเป็นฝ่ายดีและฝ่ายชั่ว มีชายผู้หนึ่งที่โดนกล่าวหาว่าเป็นมาร ชื่อของเขาคือ เว่ยอู่เซียน ผู้ที่ยืนอยู่กลางแสงและเงา เมื่อครั้งอดีต เขาเป็นศิษย์เอกแห่งตระกูลเจียง แต่วิถีธรรมดากำแพงเพียงไม่ถึง เขาผลักดันตนเองไปสู่เส้นทางที่ไม่มีใครกล้าเดิน เส้นทางแห่งการฝึกวิชามาร เมื่อเขาค้นพบพลังที่ถูกห้าม และใช้มันเพื่อปกป้อง ซึ่งกลับถูกตราหน้าว่าเป็นปีศาจ ผู้คนจ้องมองเขาด้วยความหวาดหวั่น เพราะเขาไม่เพียงเปลี่ยนวิชา แต่เปลี่ยนโลกทั้งใบด้วยเพลงฟลูตและเสียงกระบี่ แม้จะถูกตราหน้า แม้จะสูญเสีย เขายังเดินต่อ เพราะในหัวใจของเขาคือคำว่าความยุติธรรม ซึ่งไม่มีคำว่าปกติอยู่ นี่คือเรื่องราวของชายผู้ถูกกล่าวหาว่าเป็นมาร แต่จะเป็นมารจริงหรือ หรือคือวีรบุรุษที่โลกไม่อาจเข้าใจ เว่ยอู่เซียน ผู้ถูกกล่าวหาว่าเป็นมาร เรื่องนี้ไม่ใช่เพียงตำนาน แต่คือบทเพลงของชีวิตที่แผ่วผ่านสายลมยังคงดังในยุทธภพ
หากชอบเรื่องราวจอมยุทธในตำนานแบบนี้ ฝากกดติดตามช่อง นิยายเสียงศาลาซุนเฟิง เพื่อไม่พลาดตำนานต่อไป